สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง M two G Family ของเรานะคะ นี่วันนี้เรามาพร้อมกับรถแบตเตอรี่เด็กเล่นที่มีดีไซน์โดดเด่นมากๆนะคะ เราจะมาบอกถึงรายละเอียดนะคะ สเปคของเขานะว่าเขาทำอะไรได้บ้างนอกจากดีไซน์เขาจะสวยเก๋กูดแล้วเนี่ย เรามาทำความรู้จักมอเตอร์ไซค์วินเทจพ่วงข้างรุ่น สามเก้าแปดเจ็ด กันเลยค่ะ รุ่นนี้เนี่ยดีไซน์โดดเด่นมากๆนะคะ ด้วยตัว body ของเขาเนี่ยจะเป็นแนวรถคาเฟ่เป็นมอเตอร์ไซค์คาเฟ่ที่พ่วงข้างเป็นทรงแบบวินเทจจัดๆเลย แล้วมันดูแบบ cool มากเท่มากเลยนะคะ และตกแต่งไฟด้านหน้าเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี เป็นไฟ แอล อี ดี ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี ด้านข้างนะคะ วิบวับซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็มีไฟท้ายด้วยนะคะ body เขาเนี่ยเท่มากนะ ตกแต่งทำเหมือนเป็นโช้คจริงนะคะ มีล้อนะคะ มีสามล้อนะคะ ถ้าน้องๆขี่ก็จะปลอดภัยมากๆนะคะ รุ่นนี้นะ ตกแต่งเบาะนั่งสำหรับคนขี่เนี่ยเป็นแบบเบาะหนังด้วย ซึ่งมันเพิ่มความ cool ให้กับตัวรถมากๆเลยนะคะ ด้วยตัวดีไซน์เอยอะไรเอยคือแบบเท่มากๆ มาแรงและขายดีสำหรับร้านเรามากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้ก็ยังมาพร้อมด้วยระบบเดินหน้าถอยหลังนะคะ มีระบบเดินหน้าถอยหลังด้วย น้องๆสามารถบังคับได้เลยโดยใช้ปุ่มเหยียบนะคะ ใช้เท้าเหยียบคันเร่ง แล้วก็ตั้งค่าระบบให้เป็นระบบเดินหน้าหรือถอยหลังก็ได้นะคะ มาถึงฟังก์ชันสันทนาการอื่นๆก็คือ รุ่นนี้นะคะสามารถเปิดเพลง เอ็ม พี สาม ได้ ซึ่งผ่าน ยู เอส บี นะคะ หรือว่าสาย AUX ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวตัวที่ตัวรถเนี่ยก็มีเพลงอยู่ในเครื่องให้อยู่แล้วนะคะ รวมไปถึงนิทานสันทนาการต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ สามารถฝึกภาษาอังกฤษกับน้องๆได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ที่เท่ไปกว่านั้นก็คือสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงผ่านโทรศัพท์มือถือได้ด้วยอ่าตัวนี้ก็ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่อยากจะเปลี่ยนเนื้อหานิทาน หรือว่าอยากจะให้น้องๆฟังเพลงอะไรที่เสริมพัฒนาการอีกก็สามารถเปิดเพลงผ่านบลูทูธได้เลยนะคะอ่ารุ่นนี้นะคะบอกเลยว่ารับน้ำหนักได้เยอะมากๆนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าพอเขามีพ่วงข้างมาแล้วแสดงว่าเขารับน้ำหนักน้องๆได้ถึงสองคนเลย และตัวเบาะพ่วงข้างเนี่ยมีเข็มขัดนิรภัยให้ด้วยเสร็จสรรพนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าน้องๆจะลุกหรือจะตกจากรถได้ อันนี้ก็มีการ safety ให้ด้วยนะคะ บอกเลยรุ่นนี้นะคะ บ้านไหนที่มีลูกสองคนนะคะ รุ่นนี้ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าซื้อไปแล้วเนี่ยน้องๆสามารถเล่นด้วยกันได้เลย ทีนี้นะคะเรามาพูดถึงตัวสเปคของรถบ้างดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงนะคะ รุ่นนี้นะคะมาด้วย หนึ่ง มอเตอร์แต่แรงมากๆนะคะ มอเตอร์อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ เจ็ด แอมป์นะคะ ถ้าเกิดเล่นแบบ full ระบบเลยเล่นได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลย ก็ถือว่านานมากอยู่เหมือนกันนะคะ ขนาดของเขานะคะมีความยาวนะคะ จากหัวถึงท้ายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความกว้างด้านข้างนะคะอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ แล้วก็สูงจากพื้นถึงแฮนด์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เซนติเมตร ถือว่าเป็นรถที่คันไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่สายรถคาเฟ่หรือว่าสายวินเทจฮิปสเตอร์อะไรเงี้ยจะพิจารณาคันนี้นะคะ เพราะว่าซื้อไปหนึ่งชิ้นน่ะสามารถให้ลูกๆเล่นด้วยกันได้เลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์ดี รถมีความแรงแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ ที่สนใจ รถรุ่นนี้นะคะ มันจะมีด้วยกัน สาม สีด้วยกันนะคะ นั่นก็คือสีแดง สีขาว แล้วก็สีดำนะคะ มาด้วยกัน สาม สี แล้วก็ถ้าเกิดสนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้รายละเอียดด้านล่างนี้นะคะ หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแอดมาทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะเห็นสินค้าของจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าของจริงของเราได้ที่เทียนทะเลซอย แปด กรุงเทพนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าตัวน้องวินเทจพ่วงข้างคันนี้จะไปครองใจคุณพ่อคุณแม่ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะ อย่าลืมซื้อสินค้ากับร้าน M2G ของเรานะคะ เรามีประกันสินค้าให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ฝากสินค้าดีๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับสินค้าดีๆ ครั้งหน้าว่าเรามีอะไรมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ